สวัสดีค่ะ วันนี้ MY จะมาเปิดตัวสินค้าใหม่ที่เพื่อนๆบางคนอ่ะอาจจะเห็นแล้วเนาะใน เฟซ เนาะ อ่ามีสามตัวก็มีตัวนี้ ตัวนี้มายเพิ่งได้มาใหม่ มันผ่านมาตรฐานอืม จี เอ็ม พี นะคะ ตรงนี้เห็นไหม เนาะ อ่า มายก็กินอยู่ตัวเนี้ยทุกวันตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ คือ ก่อนหน้าที่มายจะมาเปิดตัว มายก็ทานอยู่แล้ว เพิ่งหมดไป แล้วก็คือมันเห็นผลนะคะ เห็นผลแล้วก็มันก็เลย อืม มาเปิดตัวแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาลองกัน มันผสมวิซี วิซีอยู่ใน เอ่อ เม็ดเดียวกันนะคะ แล้วก็ วิตามิน อี นะ แล้วก็ มันจะทำให้ผิวเราอะ ขาวชุ่มชื้น อืม แต่เพียงปกติอะค่ะ เราต้อง ทาน้ำเยอะๆนิดนึง เนาะ แล้วก็ทาครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยด้วย มันก็ยิ่งจะช่วยได้มากขึ้น อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นครีมลิปหน้าเรียว อืม ช่วงแบบกรามช่วงอะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้ ลดลง อย่างมาย มายเป็นคนแก้มเยอะมาก แก้มแบบคือจะผอมแค่ไหนหรือว่าจะยังไงน้ำหนักคือ เอ้ย เอ่อ แก้มคือจะขึ้นตามทุกอย่าง อืม แล้วก็คือตั้งแต่ที่มายใช้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ อืม สองถึงสาม อาทิตย์จะเห็นผล คือหนึ่งอาทิตย์แรกอะแก้มเรามันจะดูแบบนิ่มๆลง ดูซอฟต์ลงอะไรเงี้ย แต่สอง สองถึงสามอาทิตย์อะ สำหรับคนแก้มเยอะนะ แก้มเยอะอย่างมายอะ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ มันก็จะคือแบบดูแบบเรียวลง คือเวลาทา ทาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แค่เนี้ย ทาขึ้นแค่เนี้ย ไม่ ไม่ต้องทาลงนะ ลูบขึ้นอย่างเดียว นิดเดียวใช้นิดเดียวเอง อืม สองข้างแค่นี้ให้ครบ นะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เป็น เอ่อ เอ เอช เอ ผลไม้นะ มันจะใช้คู่กับผัดเซลล์ผิวได้ ตัวเนี้ย หรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะใช้แบบตัวเดียวอะไรเงี้ย ก็ได้เลยเหมือนกัน อืม ใช้ทาผิวทาปกตินะคะ แล้วก็คือสามารถใช้ตัวเนี้ยได้ตัวเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ครีมบำรุงอย่างอื่นแล้ว อืม หรือว่าถ้าใครอยากทากันแดดอะ ก็คือสามารถทากันแดดลงไปได้ นะ ก็เนี่ยวันนี้มี สามตัวนี้มาแนะนำ เท่านี้ ลองใช้ดูค่ะ เพราะว่ารีวิวก็มีเนาะ มีเยอะ แล้วก็ เอ่อ อย่างตัวเนี้ย พวกเนี้ย ไมค์ก็ใช้มาเอง นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองศึกษาดูบางส่วนอะไรเงี้ย ถ้าอยากได้รายละเอียดอะไรเงี้ย ก็คือเข้ามาทักมาได้เนาะ เดี๋ยวตอบให้หมดค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่นี้ เดี๋ยวไปอาบน้ำต่อ ไม่ใช่เดี๋ยวไปอาบน้ำต่อสิ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ